ดร.พิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยกรรมการผู้จัดการหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนได้พูดถึงสิ่งที่เมื่อวานนี้ผมก็ได้อ่านเป็นข่าวไปในรายการแล้วนะครับที่นักลงทุน ห่วงเศรษฐกิจไทยโตช้าลุ้นกันว่า Land Bridge นั้นจะคุ้มทุนหรือเปล่าและจะเป็นการไปเพิ่มภาระให้กับรัฐบาลหรือเปล่านะครับซึ่ง ดร.พิพัฒน์ได้ให้สัมภาษณ์ไปกับแหล่งข่าวเมื่อวานนี้นะครับว่าจริงๆตอนนี้เนี่ย ประเด็นสำคัญที่นักลงทุนหลายคนห่วงเรื่องแนวโน้มการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจไทยรวมถึงมีการตั้งคำถามนะครับว่าเศรษฐกิจไทยนั้นโตต่ำกว่าศักยภาพหรือศักยภาพในกำลังแผ่วลงด้วยหรือเปล่านะครับเรามาพูดคุยกันกับดร.พิพัฒน์ในช่วงนี้นะครับสวัสดีครับดร.พิพัฒน์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับตกลงแล้วเศรษฐกิจไทยตอนนี้เนี่ยคุยกันอยู่กับหลายๆท่านนะครับก็เหมือนกับว่าเรามีปัญหาในเรื่องของโครงสร้างจริงๆใช่ไหมครับที่จะต้องเหมือนกับว่ามีการปรับหาลูกเล่นใหม่แล้วในการที่จะให้เราหลุดจากกับดักที่ติดอยู่ในตอนนี้ได้ฮะหรือว่าเศรษฐกิจเรายังโอเคอยู่ฮะ
จริงๆก็ต้องบอกว่าเศรษฐกิจก็ยังพอโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าผมว่ามีปัญหาทั้งประเด็นระยะสั้น แล้วก็ประเด็นระยะยาวหรือประเด็นเชิงโครงสร้างใช่ไหมฮะเพราะประเด็นระยะสั้นเนี่ยถ้าจำได้เนี่ยทุกคนก็จะบ่นกันนะว่าเราเจอปัญหาจากโควิดค่อนข้างรุนแรง
อืม
นะครับ อันนี้ผ่านมา 3 ปี GDP ยังกลับไปไม่เท่าก่อนปี 2019 เลยนะแสดงว่าโอ้โหเราโดนปัญหา
อืม
จากการเกิดโควิดเนี่ยค่อนข้างรุนแรงในการฟื้นตัวเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันยังไม่ได้กลับไปสู่ระดับที่ควรจะเป็นใช่ไหมครับงั้นใน อาจจะหลายๆสาเหตุหลายๆหลายๆประการอย่างเช่นเรื่องของการท่องเที่ยวที่ยังไม่กลับไปเท่าเดิมใช่ไหมฮะเรื่องของรายได้ของคนส่วนใหญ่ของประเทศที่ก็ไม่กลับไปที่เดิมนะครับแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการหยุดชะงักของรายได้นำไปสู่ปัญหาเรื่องของหนี้เรื่องของการ
อืม อืม
กำลังซื้อต่างๆนะครับงั้นประเด็นหนึ่งเนี่ยมันก็คือการฟื้นตัวระยะสั้นซึ่งดูเหมือนว่ายังมีปัญหาอยู่นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับมันก็ยังเจอสัญญาณหลายๆอย่างที่กำลังบ่งบอกว่าเราเหมือนกับโดนปัญหาเชิงโครงสร้างเหมือนกันนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเรามองแค่การฟื้นตัวจากการท่องเที่ยวอย่างเดียวเนี่ยนะครับจริงๆต้องบอกเป็นเครื่องจักรที่กลับมาค่อนข้างเร็วมากนะครับ ปีก่อนเนี่ยเราได้นักท่องเที่ยวมา11ล้านปีที่แล้วเนี่ยขึ้นมา28ล้านนะครับแต่ถ้าเราไปคำนวณดูดีๆเนี่ยนะครับแปลว่า เครื่องจักรเครื่องอื่นที่ถ้าไม่นับการท่องเที่ยวเนี่ยดูเหมือนเครื่องจักรเครื่องอื่นเนี่ยหยุดหมดเลยหยุดแผ่วไปหมดเลยนะครับทั้งเรื่องของการบริโภคเรื่องของการส่งออกเรื่องของการผลิตอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
นะครับแสดงว่ามันก็ดูเหมือนว่ามันมีอาการนะครับว่าความสามารถในการแข่งขันนะครับถ้าเราไปดูเนี่ยวันนี้ก็ดูเหมือนว่าสินค้าหลายๆอย่างที่เราเคยผลิตแล้วเราทำได้ดีเนี่ยนะครับเราเริ่มจะสูญเสียความสามารถในการแข่งขันไปเราเริ่มเห็นสัญญาณหลายๆอันนะครับอย่างเช่นโรงงานอุตสาหกรรมหลายๆโรงงานเนี่ยนะครับต้องปิดตัวเพราะถูกการแข่งขันที่รุนแรงขึ้นนะครับเราได้ยินข่าวอย่าง
อืม
โรงงานเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับที่เริ่มจะย้ายฐานการผลิตนะครับเราได้ยินข่าวอย่างโรงงานเหล็กนะครับซึ่งบ่นว่าโอ้โดนสินค้านำเข้าจากบางประเทศเข้ามาตีตลาดแล้วสู้ไม่ไหวแล้วนะครับเราได้ยินข่าวอย่างรถยนต์นะครับที่เราเคยเป็นผู้ผลิตส่งออกนะครับรายใหญ่ของโลกนะครับตอนนี้เราเริ่มจะต้องนำเข้ารถยนต์มาใช้รถยนต์ไฟฟ้าเป็นต้นนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับถ้าเราดูอย่าง
อืม
สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่เราทำได้ดีมากนะครับก็คือ hard disk drive นะครับเราเป็นผู้ผลิตน่าจะรายใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะครับตอนนี้การส่งยอดการส่งออกและยอดการผลิตก็ชะลอลงตาม เทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ยอดการส่งออกที่ลดลงนะครับงั้นหลายๆอย่างเนี่ยมันกำลังส่งสัญญาณว่าความสามารถในการแข่งขัน productivity นะครับแล้วก็ศักยภาพของเศรษฐกิจไทยดูเหมือนจะแผ่วลงเหมือนกันนะครับงั้นว่าวันนี้เศรษฐกิจไทยเจอทั้งปัญหาระยะสั้นแล้วก็ปัญหาระยะยาวที่เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างจริงครับ
อืมครับแต่ทีนี้เนี่ยคือบังเอิญเราก็ต้องยอมรับด้วยนะครับว่าที่ผ่านมาเราก็ยังมีเรื่องของการเมืองด้วยใช่ไหมครับมีการเลือกตั้งแล้วก็เรื่องของ ผมก็เห็นหลายๆคนเนี่ยพูดถึงงบประมาณแล้วก็การลงทุนของภาครัฐที่มันก็ช้าไปด้วยเนี่ยตรงนี้นี่มันช่วยเศรษฐกิจได้มาก แค่ไหนอะครับเพราะหลายๆคนกำลังรอตัว G ตัวนี้อยู่ฮะครับมัน spending เนี่ยฮะมันจะช่วยได้มากจริงหรือเปล่าครับ
โอ้จริงๆต้องบอกว่าเป็นตัวฉุดรั้งตัวใหญ่เลยนะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูงบลงทุนนะครับที่เป็นประมาณ 20% ของงบประมาณรายจ่ายของภาครัฐเนี่ยนะครับ อัตราการเบิกจ่ายปีนี้นะครับที่เนื่องจากว่าปีงบประมาณเนี่ยจริงๆเราควรจะมีงบประมาณใช้ในเดือนตุลาใช่ไหมครับนี่ผ่านมามกราแล้วเนี่ยยังไม่มีงบประมาณใช้อัตราการเบิกจ่ายงบลงทุนเนี่ยหายไปประมาณ
ครับ
30-40% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้โครงการใหม่ๆเนี่ยไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับหลายๆอุตสาหกรรมนะครับหลายๆธุรกิจนะครับเช่นก่อสร้างรับเหมา อุตสาหกรรมหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายเงินภาครัฐเนี่ยเจอปัญหากระทบแน่ๆนะครับแล้วก็งบประมาณรายจ่ายเนี่ยอาจจะยังไม่มีใช้จนกระทั่งเดือนเมษายนนะครับซึ่งก็แปลว่าสถานการณ์แบบอย่างเนี้ยมันก็คงจะลากยาวไปงั้นก็หวังว่าพองบประมาณ มีผลบังคับใช้เมษาพฤษภาเนี่ยนะครับจะมีการเร่งเบิกจ่ายนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยก็น่าจะทำให้ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยมันอาจจะกระเตื้องขึ้นได้บ้างนะครับแต่ว่าจากระหว่างวันนี้จนถึงวันนั้นเนี่ยนะครับมันยังดูเหมือนว่าไม่มีเครื่องมืออื่นๆที่จะมากระตุ้นทำให้เศรษฐกิจเนี่ย มันเร่งตัวขึ้นได้เลยนะครับ
อืมครับ แล้วในแง่ของการลงทุนด้วยแหละครับที่ จะเป็นการลงทุนแบบไหนอะครับที่ BOI จะดึงเข้ามาหรืออย่างที่นายกเดินสายประเทศไทยเปิดแล้วเชิญชวนคนมาลงทุนแต่ควรจะมาลงทุนแบบไหนครับที่จะทำให้เราเนี่ยหลุดจากกับดักที่เราก็ติดกันมานานแล้วว่าต้องมีการปรับโครงสร้างเนี่ยดรพิพัฒน์อยากจะเห็นการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจแบบไหนครับ
จริงๆเราอยากเห็นการลงทุนที่เหมาะกับ ระดับของการพัฒนาของประเทศเราใช่ไหมครับในอดีตเนี่ยเราอาจจะสมัยก่อนนู่นเราอาจจะพูดถึงอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเยอะนะครับอุตสาหกรรม สิ่งทออุตสาหกรรมอะไรต่างๆในสมัยก่อนต่อมาก็เป็นอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมรถยนต์นะครับแล้ววันนี้พอ ค่าแรงเราแพงขึ้นนะครับเราก็ต้องมาแข่งอุตสาหกรรมที่ควรจะมี value added สูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับถ้าเรามองย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับเงิน100 บาทที่เข้ามาในอาเซียนเนี่ยนะครับไทยเนี่ยได้ market share ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับปรากฏว่าพอมาวันนี้นะครับเราได้ market share ประมาณสัก 10-15% เท่านั้นเองนะส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของความน่าสนใจทั้งในแง่ของการเป็นตลาดนะครับเพราะว่าปัญหาเรื่องของโครงสร้างประชากรจำนวนวัยทำงานที่เล็กลงนะครับตลาดที่เติบโตช้าลงเนี่ยคิดว่าเราก็เป็น
อืม
destination ที่น่าสนใจน้อยลงนะครับจำนวนแรงงานที่ลดลงนะครับ คุณภาพของแรงงานที่ดูเหมือนก็จะมีปัญหาเหมือนกันขาดแคลนแรงงานที่มีทักษะนะครับประเด็นพวกนี้มันกลายเป็นประเด็นที่ทำให้การลงทุนที่เราเคยได้เยอะๆในอดีตเนี่ยมันได้ไม่เหมือนเดิมนะครับแล้วตั้งแต่ในช่วงโควิดเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าการลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยก็หายไปพอสมควรนะครับแล้ววันนี้จริงๆผมคิดว่าเราก็ยังมีความจำเป็นที่ต้องลงทุนเพิ่มนะครับทั้งคนไทยต้องลงทุนกันเองแล้วก็ควรจะต้องดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศเพื่อที่จะมีเรื่องของการ
อืม
เคลื่อนย้ายเทคโนโลยีการส่งผ่านเทคโนโลยีเพิ่มเติมนะครับเพราะต้องยอมรับว่าเราก็ไม่สามารถที่จะเป็นคนผลิตเทคโนโลยีได้งั้นการลงทุนนะครับพวกนี้ก็จะมีประโยชน์กับการพัฒนาประเทศงั้นก็หวังว่านะครับที่รัฐบาลเดินสายเนี่ยเราก็น่าจะสามารถที่จะดึงดูด
อืม
การลงทุนที่เหมาะสมกับระดับการของการพัฒนาประเทศเราได้ครับ
อืมครับ
งั้นวันนี้เราอาจจะพูดถึงเทคโนโลยีที่มันสูงขึ้นใช่ไหมครับพูดถึง
EV อืม
Data Center พูดถึงอุตสาหกรรมที่อาจจะต้องมีใช้เทคโนโลยีมากขึ้นแล้วก็อาจจะต้องมี
อืม
value added สูงขึ้นนะ
อืมครับ EV อย่างเงี้ยฮะที่จะบอกว่ามาเป็นใช้ไทยเป็นฐานการผลิตก็ดีหรือว่าอย่าง Land Bridge ก็ดีครับหลายๆคนเนี่ยตอนนี้กำลัง รออยู่ว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรเนี่ยตกลงแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นอย่างที่เมื่อวานนี้อาจารย์ให้สัมภาษณ์ไปเนี่ยมัน จะเป็นภาระของรัฐบาลไหมมันนักลงทุนกำลังกังวลเรื่องอะไรกันอยู่ครับเรื่อง Land Bridge เนี่ยฮะ
คือจริงๆถ้าเป็นการลงทุนเนี่ยนะครับจริงๆอะไรก็ดีกว่ามีดีกว่าไม่มีถูกไหมฮะแต่ว่าคำถามที่จะเกิดขึ้นก็คือมันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับแล้วก็ความเสี่ยงแล้วก็ภาระของการลงทุนเนี่ยมันตกอยู่กับใครนะครับทีเนี้ยอันเนี้ยมันก็จะต้องเจอคำถามสองคำถามนะครับว่ามันคุ้มค่าทางการเงินหรือไม่นะครับแล้วก็โครงการเนี่ยมันคุ้มค่าทางเศรษฐกิจหรือไม่นะครับหมายความว่าถ้าเราต้องการจะมีการลงทุนนะครับคำถามก็คือว่า
ฮะ
มันทำให้ มี net present value นะครับหรือว่าลงไปแล้วเนี่ยนะครับ มูลค่าของโครงการ generate รายได้ generate มูลค่าผลตอบแทนทางการเงินเนี่ยคุ้มค่าหรือไม่นะครับนั่นประเด็นที่หนึ่งคือถ้าเกิดมันคุ้มค่าทางการเงินเนี่ยผมว่าปัญหาไม่ค่อยมีนะก็คือรัฐบาลจะลงทุนเองนะครับหรือรัฐบาลจะไปชวนคนอื่นมาลงทุนนะครับมันก็จะไม่มีปัญหาเพราะว่านักลงทุนก็ยินดีที่จะมาลงทุนเพราะลงแล้วให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่านะครับแต่โครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ที่จะมีปัญหาก็คือมักจะไม่คุ้มค่าทางการเงินแต่อาจจะคุ้มค่าทางเศรษฐกิจหมายความว่าลงไปนะครับอาจจะได้ผลตอบแทนทางการเงินเนี่ย ไม่คุ้มค่าเงินที่ลงไปแต่ว่ามันมีสร้างการพัฒนาการทางเศรษฐกิจนะครับมีผลประโยชน์อื่นๆเพิ่มเติมทำให้มีการพัฒนาเศรษฐกิจในเชิงพื้นที่แถวๆนั้นนะครับอันนี้ก็อาจจะคุ้มที่จะทำนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะก็ต้องมีการศึกษาอย่างจริงๆจังนะครับว่าต้นทุนโครงการเท่าไหร่มีผลตอบแทนทางเศรษฐกิจและการเงินอะไรบ้างนะครับผมเข้าใจว่าอันนี้สภาพัฒน์เนี่ยได้ทำการศึกษาที่ค่อนข้างละเอียดนะครับแล้วก็มี option ค่อนข้างเยอะเลยนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยผมแนะนำว่าให้ลองไปหา รายงานศึกษาตัวนี้นะครับจากที่สภาพัฒน์ได้จัดเตรียมทำเอาไว้แล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็จะตอบได้ดีพอสมควรนะครับเพราะปัญหาของสิ่งที่นักลงทุนจะกังวลเนี่ยก็คือถ้ามีการลงทุนเกิดขึ้นนะครับแล้วมัน ไม่คุ้มค่าทางเศรษฐกิจนะครับหรือไม่คุ้มค่าทางการเงินเนี่ยนะครับรัฐบาลเนี่ยอาจจะต้อง ใส่ sweetener นะครับอาจจะต้องมีการการันตีอะไรบางอย่างหรือว่าถึงแม้ว่าเอกชนจะเป็นคนลงทุนนะครับแต่ความเสี่ยงของโครงการเนี่ยอาจจะต้องตกอยู่กับรัฐก็ได้นะครับงั้น
อืม
detail ที่สำคัญเนี่ยก็คือตั้งคำถามตรงนี้ครับว่าเวลาเราชวนนักลงทุนมาลงแล้วเนี่ยนะครับความเสี่ยงของโครงการเนี่ยอยู่กับใครนะครับเช่นถ้าเกิดมีการประเมินว่าโครงการนี้ควรจะต้องมี
อืม
traffic เข้ามาเท่านี้มีเรือมาจอดเท่านี้นะครับในความเป็นจริงพอสร้างเสร็จไม่มาเนี่ยนะครับใครจะเป็นคนรับความเสี่ยงตรงนี้ครับอันนี้ก็ยังเป็นคำถามที่สำคัญมากนะครับ
อืม อืม อืมครับซึ่งนั่นน่าจะเป็นผลต่อเศรษฐกิจในระยะกลางถึงยาวนะครับแต่ว่า immediate future ปีนี้แหละครับปี67เนี่ยเรามีอะไรที่จะเป็นเครื่องจักรหรือว่าเป็น engine ที่จะทำให้เราเติบโตได้บ้างครับอาจารย์
จริงๆจริงๆเรายังคงมีแรงส่งอยู่นะครับจากการท่องเที่ยวนะครับที่ อย่างปีที่แล้วที่เราเห็นมาสักประมาณ28ล้านคนปีนี้เรา expect ไว้สัก35ล้านคนนะครับ7ล้านคนที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะ contribute to growth ได้แล้วเนี่ยสัก 1% ครึ่งนะครับนอกจากนี้เราก็อาจจะมีเรื่องของการส่งออกที่ปีที่แล้วเนี่ยติดลบทั้งปีนะครับแล้วก็ทั้งภูมิภาคเนี่ยก็ติดลบหมดปีนี้เราเชื่อว่าน่าจะกลับทยอยกลับมาได้ดีกลับมา เป็นบวกได้เล็กน้อยนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการกระตุ้นทางการคลังนะครับถ้าเกิดอย่างที่ว่านะครับการเบิกจ่ายเนี่ยทำได้เต็มที่นะครับพูดถึง Digital Wallet ด้วยนะครับประเด็นพวกนี้ก็น่าจะสามารถเป็นแรงส่งให้เศรษฐกิจไทยยังพอโตได้ดีกว่าปีที่แล้วครับ
อืมครับประเมินความเสี่ยงที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ยของปีนี้เนี่ยยังไงบ้างอะครับเรื่องภูมิรัฐศาสตร์สงคราม รัสเซียยูเครนก็ยังไม่จบตะวันออกกลางก็ กระจายไปหลายจุดแล้วนะครับตอนนี้ไม่ใช่แต่ที่กาซาแล้วทะเลแดงเอ่ยหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ กระทบกับไทยทางอ้อมอยู่ดีนะครับเราจะบริหารความเสี่ยงตรงนี้ยังไงดีครับ
จริงๆก็ต้องบอกมีความไม่แน่นอนอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับทั้งเรื่องของผลกระทบต่อราคาสินค้าโภคภัณฑ์น้ำมันนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ย การเมืองหลายๆเรื่องนะครับอย่างการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในช่วงปลายปีเนี่ยก็อาจจะนำมาสู่ความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกแล้วก็เรื่องของการลงทุนด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าทรัมป์กลับมาจริงๆเนี่ยผมคิดว่าประเด็นสงครามการค้าก็จะกลับมาอีกนะครับแล้วก็เรื่องของการเก็บภาษีอะไรต่างๆในการค้าการลงทุนมีกระแสที่ปั่นป่วนแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าประเด็นพวกนี้นะครับก็ต้องบริหารจัดการความเสี่ยงนะครับว่าเราก็จะต้อง ดูทั้งในแง่ของธุรกิจของเราเศรษฐกิจของเรานะครับว่าเราจะรับมือจากปัจจัยเสี่ยงพวกนี้อย่างไรนะครับ
ครับ แนะนำ ผู้ประกอบการได้ไหมครับปีนี้ <laughs> ถ้าจะต้องวางแผนหรือจะต้อง จัดกลยุทธ์ รับกับภาวะต่างๆที่เป็นทั้งความเสี่ยงที่อาจจะควบคุมได้บางส่วนกับควบคุมไม่ได้เนี่ยอาจารย์หรือว่าคุณพิพัฒน์จะมีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่า keyword เลยนะครับก็คือเรื่องของความสามารถในการแข่งขันนะครับว่าไม่ว่าเราทำอะไรเนี่ยวันนี้เราต้องตั้งคำถามจริงๆนะครับว่า เราเนี่ยนะครับทำแล้วเราสู้เขาได้ไหมนะครับเพราะการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีกันเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงประเด็นที่สำคัญก็คือเรื่องของเทคโนโลยีใช่ไหมฮะเราเห็น
ครับ
การเปลี่ยนแปลงหลายๆเรื่องในเรื่องของเทคโนโลยีซึ่งเป็นทั้งความเสี่ยงและเป็นทั้งโอกาสนะครับอย่างเราเห็นเรื่องของกระแส AI กระแสอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าประเด็นที่สำคัญก็คือเราจะ adopt เทคโนโลยีใหม่ๆพวกนี้นะครับตามให้ทันแล้วก็รักษาความสามารถในการแข่งขันของเราได้อย่างไรนะครับแล้วเราก็คงไว้ใจไม่ได้นะครับว่าสถานการณ์ต่างๆในความเสี่ยงต่างๆเนี่ยมันมีเยอะตลอดเวลาอยู่แล้วครับงั้นเรื่องของการบริหารความเสี่ยงเนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่ค่อนข้างสำคัญมากนะครับแล้วก็รู้เขารู้เรานะครับแล้วก็พยายาม รักษาความสามารถในการแข่งขันของเราไว้ให้ดีครับ
ครับสังคมสูงวัยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่มักจะอยู่ใน บทวิเคราะห์ต่างๆของเศรษฐกิจไทยด้วยเนี่ยนะฮะมีความกังวลอะไรเป็นพิเศษกับเรื่องของโครงสร้างประชากรของเราที่เปลี่ยนไปด้วยไหมครับและความได้เปรียบเสียเปรียบของเราซึ่งตอนนี้นี่จริงๆแล้ว คนที่ทำงานจริงๆ workforce เนี่ยก็จากเพื่อนบ้านก็ไม่น้อยนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นโอกาสหรือว่าเป็นวิกฤตของไทยครับในมุมของอาจารย์พิพัฒน์
จริงๆมันมีทั้งโอกาสแล้วก็มีทั้งความท้าทายนะครับถ้ามองถึงความท้าทายเนี่ยผมคิดว่าประเด็นที่น่ากังวลที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของจำนวนประชากรวัยทำงานที่พีคไปแล้วและกำลังลดลงนะครับซึ่งการลดลงเนี่ยมันทำให้ตลาดของธุรกิจเกือบจะทุกธุรกิจเลยเนี่ยนะครับมันมีการเติบโตที่ค่อนข้างจำกัดนะครับงั้นใครที่ ทำธุรกิจที่เซิร์ฟคนที่อยู่ในวัยทำงานเนี่ยวันนี้ก็ต้องคิดหนักหน่อยนะครับว่าตลาดเนี่ยเราจะขยายอย่างไรเราจะดึงดูดตลาดเอาไว้ได้อย่างไรนะครับ ถ้ามองเป็น ความเป็นโอกาสเนี่ยนะครับก็คือเราก็จะเห็น pattern ที่ชัดเจนมากนะครับว่าเวลามีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรเนี่ยมันเกิดขึ้นค่อยๆเกิดขึ้นนะครับแล้วมันสามารถคาดเดาได้พอสมควรนะครับนั่นก็จะเห็นภาพชัดเจนนะครับว่าพอเรามีจำนวน คนวัยทำงานลดลงมีคนวัยใกล้เกษียณและวัยที่เกษียณอายุไปแล้วเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับในแง่ของ demand ของสินค้าในแง่ของขนาดของตลาดเนี่ยนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแน่ๆนะครับจริงๆเราสามารถที่จะวางแผนได้เลยนะครับว่าสินค้าของเราเนี่ยนะครับมัน กำลังมีเจอการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับแต่ประเด็นสุดท้ายนะครับก็คือถ้ามองไปในระยะยาวเนี่ยสิ่งที่อาจจะน่ากังวลที่สุดนะครับก็คือฐานะทางการคลัง
อืม
ถ้าเรามองไปเนี่ยเราเวลาพูดถึงว่าจำนวนประชากรไปทำงานลดลงผู้สูงอายุสูงขึ้นเนี่ยนะครับมันก็กำลังหมายความว่ามีคนเสียภาษีน้อยลงแต่ว่ามีคนต้องรับ benefit ของพวกเกษียณอายุเนี่ยมากขึ้นนะครับงั้นฐานะทางการคลังก็จะมีปัญหางั้นจริงๆเนี่ยผมคิดว่าเรื่องของการปฏิรูปเรื่องของโครงสร้างรายได้ของภาครัฐเนี่ยก็มีความจำเป็นค่อนข้างมากนะครับงั้นจริงๆถ้ามองไปเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับผมว่ามีทั้งโอกาสมีทั้งความท้าทายแล้วก็ทั้งเรื่องของธุรกิจรวมไปถึงเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะครับ
อืม ครับกับอีกคำถามหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยโอ้โหดีเบตกันไม่จบเลยนะครับแล้วแต่ว่ามุมของใครจะมองอย่างไรนักเศรษฐศาสตร์อย่างดร.พิพัฒน์เนี่ยตกลงมองเศรษฐกิจไทยว่าตกลงวิกฤตหรือไม่วิกฤตครับเพราะไหนๆพูดถึงวินัยทางการเงินการคลังกันด้วยเนี่ยนะฮะที่ต้องมีการนำงบประมาณมาใช้ถ้าเกิดจะทำ Digital Wallet เนี่ยตกลงเราวิกฤตหรือไม่วิกฤตครับ
จริงๆคำถามนี้ไม่ค่อยอยากตอบนะครับผมคิดว่ามันเป็นประเด็นเรื่องของการเมืองมากกว่าเป็นประเด็นเศรษฐกิจนะครับ <laughs> แล้วก็จริงๆผมคิดว่าปัญหาระยะสั้นเนี่ยนะครับเราก็คงมีปัญหาจริงๆแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเข้าไปสู่ definition ครับว่าวิกฤตของแต่ละคนเนี่ยเหมือนกันหรือไม่นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยผมคิดว่าเรามีปัญหาเชิงโครงสร้างจริงๆนะครับแล้วถ้าเรา
ครับ
ไม่แก้ในวันนี้นะครับเราไม่เริ่มที่จะพิจารณาว่าปัญหาเราคืออะไรทางออกของเราคืออะไรเราจะแก้ปัญหากับโครงสร้างเศรษฐกิจที่มันเปลี่ยนไปอย่างไรเนี่ยผมว่าเรามีวิกฤตที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแน่นอนนะครับ
ครับ
ประเด็นอาจจะไม่ใช่เรื่องของการเศรษฐกิจในระยะสั้นอย่างเดียวนะครับ
ครับครับสุดท้ายเลยครับวันนี้ข่าวใหญ่ไม่พ้นเรื่องของก้าวไกลนะครับจะทำให้ คือนักเศรษฐศาสตร์กังวลเรื่องของ การเมืองหรือว่าให้น้ำหนักกับเรื่องนี้ยังไงบ้างครับกับตลาดเงินตลาดทุนบ้านเรา
คือตลาดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะรู้สึก complacent นะครับรู้สึก สบายใจกับความเสี่ยงทางการเมืองที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรมากระทบเนี่ยนะครับตั้งแต่หลังเลือกตั้งเป็นต้นมานะครับ
อืม
นั้นพอมีข่าวแบบนี้นะครับมีความเสี่ยงที่เราอาจจะนำไปสู่เรื่องของการยุบพรรคเรื่องของปัญหาความวุ่นวายทางการเมืองที่อาจจะเกิดขึ้นได้เนี่ยผมว่าตลาดกังวลนะครับเพราะว่าเวลาพูดถึงเมืองไทยเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าความไม่แน่นอนทางการเมืองปัญหาทางการเมืองเนี่ยเป็น ปัญหาใหญ่ของที่กระทบความเชื่อมั่นในการลงทุน นะครับเพราะฉะนั้นยิ่งมีความโอกาสที่จะนำไปสู่ ความวุ่นวายอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะครับตลาดเนี่ยน่าจะแสดงความกังวลเรื่องของความมั่นใจของนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบจริงๆนะครับงั้นอันนี้ก็ต้องเป็นประเด็นหนึ่งที่คงจะต้องจับตานะครับว่าหลังจากนี้มันจะนำไปสู่อะไรที่น่ากังวลหรือไม่นะครับ
ครับขอบพระคุณมากเลยนะครับดรพิพัฒน์ครับ
ครับยินดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดรพิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยกรรมการผู้จัดการหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์กลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรนะครับ